มาต่อมะโรงมะเส็งเลยค่ะ มะโรงมะเส็งเด็กรุ่นใหม่นะ จะเช่าบ้านอยู่นี่นะ เรียนจบมาเนี่ยเริ่มทำงานนี่มันหมดโควิดแล้วนะ เริ่มนะลูกนะเช่าบ้านอยู่หาที่พักที่อยู่อาศัย หรือว่าท่านที่ทำงานแล้วกำลังจะเริ่มซื้อบ้านดูบ้านหาบ้านนะ ต้องดูตำแหน่งทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ วัดเข็มทิศให้เป็นแล้วจะอยู่ดีมีความสุขค่ะ เพราะว่าตำแหน่งผังชะตาเกิดของท่าน ทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ที่นั่นจะมีดาวหมายเลขเคลื่อนตัวมา พี่ออนจะทำนายดวงท่านไว้ ตั้งแต่ปีที่แล้วดวงไม่ดีนะ เนี่ยเดี๋ยวมีตังซื้อบ้าน หรือจะเช่าบ้านขยับที่ขยับอะไรนะคะ ถ้าบ้านที่อยู่เดิมทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นส้วม เตรียมตัวขยับเถอะค่ะ มันไม่ work ค่ะ อยู่ไปก็มีแต่แย่ แย่น้อยกับแย่มากนะคะ อันแย่น้อยก็คือหมายถึงว่า พื้นฐานดวงชะตามันมาดีมันก็แย่น้อย ถ้าพื้นฐานดวงชะตามันไม่ดีมันก็แย่มาก ถ้าเป็นส้วมเป็นครัวนะ สุขภาพอะไรเล่นงานได้ค่ะนะคะ ตัวป่วยใจป่วยกระเป๋าป่วย ตัวป่วยใจป่วยกระเป๋าป่วยฮวงจุ้ยสัญลักษณ์แก้ไม่ยากค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นทิศดีๆเราก็จะวางทิศผังชะตาเกิดเราก็จะเอาของมงคลไปวางไว้ตรงผังชะตาเกิดเราอะไรอะไร ทิศนี้ชอบสีอะไรทิศนี้อะไรยังไงนะคะตำแหน่งทิศมีความหมายหมด ทิศ มั่งคั่งนะเนี่ยของผังฮวงจุ้ยนะ มั่งคั่งของผังเลยนะ ค่ะ คือตำแหน่งทิศตะวันออก เฉียง ใต้ คือผังชะตาเกิดของมะโรงมะเส็ง เวลาจะซื้อบ้านจะเช่าบ้านนะคะ ดูท่านที่เกิดทั้งสองนักษัตริย์นี้ ดูตำแหน่งให้ดีอย่าให้เป็นหลังบ้าน อย่าให้เป็นส้วมนะคะ ถ้าตั้งแต่ชั้น 9 ชั้น 10 ขึ้นไปฮวงจุ้ยเบื้องสูง ต้องอยู่ยังไงยังไงทักพี่ออนมาอีกครั้งแล้วกันนะคะ เบอร์โทรค้นหาได้ทุกช่องทาง ทักได้ทุกช่องทางค่ะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ฟังเรื่อยๆค่ะ ฟังเปิดหมดค่ะ อยากจะเปิดเผยเพราะว่าลูกหลาน ไม่มีใครดำเนิน เรื่องสานต่อเรื่องฮวงจุ้ยเลยนะคะ กลัวมันจะหายไปพยายามเขียนหนังสือก็ยังไม่เสร็จค่ะ หนังสือไม่เสร็จง่ายนะเพราะว่าออน ไม่ค่อยตั้งใจ นะ ก็เอาแชร์คลิปกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ติดตามนะคะว่าจะอัปเดต ดวงทุกเดือนแล้วก็ทิศหัวนอนให้ทุกเดือนค่ะ ไม่ยาก นะคะ เวลาเราอยู่ ทุกอย่างดีเราจะโล่งใจมีความสุขค่ะ เวลาดวงแย่จะไม่แย่มากค่ะ นะคะ จะ มันจะไม่ซ้ำมากค่ะนะคะแล้วมันจะมีประตูบ้านที่ดีช่วยอะไรมันไปในตัวเลยค่ะนะถ้าปลูกบ้านหลังใหม่ หรือว่า จะซื้อบ้านก็ขับรถดูให้ดีๆนะคะ ดูตำแหน่งทิศนี้ให้ดีนะคะ อย่าให้เป็นหลังบ้านค่ะ ให้เป็นซ้ายขวาหน้าหลังเอ้ยซ้าย ด้านซ้ายด้านขวาด้านตรงกลางของบ้านของหน้าบ้านค่ะนะคะ หรือของข้างๆบ้านก็ยังได้นะคะ กลางๆบ้านอย่าอยู่ท้ายบ้านนะคะส้วมก็อย่ากระจายมากนะคะ ถ้าวางผังบ้านเองปลูกบ้านเอง อย่ากระจายห้องน้ำให้บอกเถอะมันเยอะแยะไปนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปเรื่องอะไรต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ